สวัสดีครับ
ธิดาเพียงดาว
มิตรหมอแคนแฟนหมอลำ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม
อ่า
อ่าเมื่อนี้นะครับ
ตอนนี้มองไปที่ต้นทุนเรือทั้งสองลำกำลังจะเข้าเทียบทุ่นแล้ว
เป็นงาน ข้าวคูณลานนะครับ บุญข้าวคูณลาน อ่า เมื่อนี้มีกิจกรรมพิเศษนะครับ แข่งเรือยาว แข่งเรือเจ็ดคนนะครับแข่งเรือเจ็ดคน
ผู้ฟ้อนกับฟ้อนไปผู้เบิ้งเรือกับเบิ้งไปครับ
เดี๋ยวผมจะพามาเบิ้งนะครับนี่ตรงนี้ก็เป็นโยจุด อ่า
เพิ่นงำเบิดแล้วตอนนี้
แปดเหลี่ยมนะครับ ของสะดืออีสานนะครับอ่าเดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศวิวนะครับ
ประชาสัมพันธ์ถึง เอฟ ซี สีลงน้ำน้ำเงินนะครับ
นี่ครับ
เฮ้บังหันว่าเป็นลูกตกเฮียน
อันนี้คือสะดืออีสานนะครับ บึงกุยนะครับ
แต่ผิดลำครับ
เป็นบึงน้ำขนาดใหญ่นะครับ
แต่ยังไงไม่รู้ของขวางนี่ก็
เออ
กินพื้นที่ไปหลายตำบลนะครับ
ได้ของจากความเบิด
บึงน้ำนี่ครับ
สำหรับชื่อสิงห์แก่นขวัญนะครับ ไม่ทราบว่าเจ้าของชื่อตื่นหรือยังครับ
มองเห็นได้ไกลมันครับ
ไม่ทราบว่าเจ้าของชื่อสิงห์แก่นขวัญตื่นมาหรือยังก็ไม่รู้นะครับ ยังไม่ตื่นใช่ไหมครับ โอ้ งั้นมาแต่ชื่อนะครับ เจ้าของชื่อยังไม่มาเลย ยังมาไม่ตื่นเลย
ในร่องน้ำแดงนี่กำลังอยู่บนและเข้า ในจุดปล่อยตัวหรือจุดเริ่มต้นนะ
อันนี้เป็นกิจกรรม
เพื่อเข้ามาสู่ในคู่ที่ห้า
เสริมนะครับ เป็นปีแรกนะครับ ที่เอาเรือเจ็ดคนมา
ก็เลยสิฟ้อนใส่ใส่จะอันใดเป็นอันใด
ทำการ พายนะครับ ให้แต่ละตำบลนะครับพาย ปีหน้าอาจจะคึกคืนกว่านี้นะครับ ปีนี้ทางคณะกรรมการเพิ่นว่าเป็นการเริ่มต้นนะครับ เป็นไอเดียเริ่มต้น
มองไปที่จุดปล่อยเรือทั้งสองลำเข้า
แข่งเรือยาวเจ็ดคนนะครับผม
เทียบทุ่นแล้ว
แข่งเรือยาวเจ็ดคน
จะได้ลงไปม่วงอยู่ทั้งลางหรือเปล่า
เห็นไหมครับอยู่พูนเรืออยู่ไกลครับผม เรือยาวเจ็ดคนนะครับ ไซส์มินินะครับ
ท่านผู้ชมให้ความสนใจเป็นอย่างมากนะครับ
ไซส์เล็กๆ
ประทับใจ แทนทางด้านของอำเภอโกสุมพิสัยนะครับถ้าท่านเห็นอย่างนี้แล้วปีหน้าท่านต้องจัดนะครับเอายิ่งใหญ่กว่านี้นะครับ
งาน งานบุญข้าวคูณลานอำเภอโกสุมพิสัยนะครับ
แมนครับปีหน้าเรือบ้านไทยบ้านบ้านเล่ยังมวนครับ เรือสองลำเข้าเทียบทุ่นมาแล้ว
ดูสัญญาณชมการปล่อยตัวนะ ในร่องน้ำแดงก็จะเป็นอบตเรา ส่วนร่องน้ำน้ำเงินก็สิงห์กันขวาจากอบตหัวขวางนะ ดูการสาบัดชมกันและปล่อยตัว
มาแล้วครับมาแล้ว
อ
เรือเจ็ดฝีพายนะครับ
ออกมาแล้วจริงๆสิด้วยพี่น้องสำหรับร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงเรือจากเรือดังเรือดีจากอบตเราพบกับเรือดังเรือดีเช่นกันจาก
มวนครับพี่น้อง
จากทางด้านของสิงห์จันทร์พันธ์มาดูซิว่าคู่นี้ก็เป็นคู่เอกนำรายการเหมือนกันเพราะว่าไม่มีใครยอมใครไม่มีใครยอมใครอบตเราอบตเราวางห้องเครื่องจากพี่น้องคนใต้จากพี่น้องคนใต้ทางด้านของสิงห์จันทร์พันธ์นั้นบอกว่าชื่อเรือมาจากผู้ที่ชื่นชอบเครื่องดื่มชนิดหนึ่งวางเครื่องมาจากพนักงานของอบตหัวขวางจะดูซิว่าในเที่ยวนี้จะเป็นอย่างไร
นำขึ้นมาแล้วน้ำเงินสิงห์กันบอลน้ำเงินนำขึ้นมาแล้วเออสอดขึ้นมานะอบตเราร่องน้ำแดงนะขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วตอนนี้ หัวขวางขึ้นมาแล้วร่องน้ำน้ำเงินน้ำเงินน้ำเงิน
บอลครับเอาเลียเบี้ยวแล้วครับ
ดูนะครับน้ำแดงนำขึ้นมาแล้ว
เรื่องยาวสายเรื่องยาวสาย นำมาประมาณหนึ่งหัว ของสิงห์ของเสือไทยและไทยในสัปดาห์นี้ทำให้ทางด้านของอบตเราเราช่วยเตี้ยงยาวสายลึกเตี้ยงยาวสายลึกประมาณหนึ่งหัวคนดูสิว่าทางด้านของสิงห์แก่นขวัญจะทำอะไรอบตเราได้หรือไม่ในเมื่ออบตเรานำขึ้นมาบานตะไคร้แล้วสุดท้ายพรวดเข้าเส้นชัย เป็นการตัดสินกรรมการผู้ทรงเกียรติไม่รอช้า
เอน้ำเงินชนะนะครับ อบตเรานะครับชนะไป
ยกธงให้เรือในร่องน้ำแดง เรือในร่องน้ำแดงอบตเราเป็นเรือชนะครับพี่น้อง เสียงปรบมือเรือทั้งสองลำครับ
ครับก็สลับในคู่ที่หกนะครับ นะอบตโพนงาม นะจะอยู่ในร่องน้ำแดงนะ ร่องน้ำน้ำเงินนะครับนะหลานเจ้าพ่อพลโก นะครับขอให้เตรียมตัวได้เลยนะครับ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับคู่ต่อไปอบตโพนงามกับ
เรือยังมาหลายนะครับปีนี้เป็นกิจกรรมเริ่มต้น
หลานเจ้าพ่อโพนโกนะครับหลานเจ้าพ่อโพนโก
ก่อนนะครับ
แล้วก็คู่ต่อไปนะครับปกครองหัวขวางกับอบตยางท่าแก้วนะครับปกครองหัวขวางกับอบตยางท่าแก้วนะครับ ตอนนี้เรือเราพร้อมทั้งสี่ลำแล้วนะครับเชิญทั้งสี่ทีมได้เลยครับ เชิญทั้งสี่ทีมที่จุดลงเรือได้เลยครับ เชิญอบตเราตรวจสอบคุณสมบัติด้วยนะครับเชิญทีมเรืออบตเราตรวจสอบคุณสมบัติด้วย
สุดยอดให้เรือทั้งสองลำครับ โอ้สุดยอดครับสุดยอด หัวพันสู้หัวลานเหลี่ยมแม่แม่บัง ความมองสู้เลยครับ
ตอนนี้เรือเราพร้อมทั้งสี่ลำแล้วนะครับเชิญสี่ทีมนะครับเชิญทั้งสี่ทีมเลยนะครับอบตโพนงามพบ หลานเจ้าพ่อโพนโกนะครับอบตโพนงามอยู่ในร่องน้ำแดงนะครับ หลานเจ้าพ่อโพนโกอยู่ในร่องน้ำสีน้ำเงินเชิญลงเรือได้เลยครับ
คู่ต่อไปก็เตรียมตัวนะครับทางด้านของปกครองหอขวางแล้วก็อบตยางท่าแจ้งนะครับ ให้ท่าน
สำหรับคู่ที่หกนะครับในร่องน้ำแดงนี่ก็จะเป็นอบตโพนงาม นะ หลานเจ้าพ่อพลโกนะครับก็จะอยู่ร่องน้ำน้ำเงินนะครับ
เป็นกิจกรรมนะครับทางอำเภอเพิ่นได้เฮ็ดขึ้นมานะครับ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ถึงคนเรือนะครับเรือที่จอดอยู่หน้ากองบริการนะครับอย่าเอาเข้ามา
พายเรือเจ็ดคนนะครับ พายเรือยาวเจ็ดคน
ในไม้ไผ่นะครับเพราะว่าแถวนี้มันหินเยอะนะครับ
ปีนี้เป็นปีแรกนะครับที่จัดอยู่
อันนี้มันหินเยอะนะครับ ให้จอดนอกแนวไม้ไผ่นะครับจอด
งาน
เรื่องมัน
นอกแนวไม้ไผ่เท่านั้นนะครับ
เรื่องตบมือให้กรรมการเขาตบมือเห็นด้วย
บุญข้าวคูณลานนะครับ ปีแรกนำฤกษ์นะครับ
ทั้งสองบอก
ปีหน้าจะมีเรือ
สารบายบายน้องๆก็ได้สารเอ
หรือว่าทีมเข้าแข่งขันหลายกว่านี้นะครับ
อ ขวัญใจแม่ยกครับ
ปีนี้เป็น
ที่เขาไปอยู่จังหวัดไหนเขามีที่นั่นนะครับคนคนนี้เนี่ยเพราะว่ารูปหล่อหน้าตาดี
เริ่มต้นก่อนนะครับผม นี่เรือเจ็ดคน กับบ่ลำน้อยนะครับลำใหญ่อยู่เจ็ดคนก็ได้
นี่ผู้สาวแบบนี้
ความยาวก็ยาว
เอาความเชื่อเชื่อรัฐบาลนะหอบหลังเลย
ปกครองหัวปกครองหัวขวางยาลาเป็นเรื่องว่าหันเป็นเชี่ยที่มือเจอเลย เออ ไม่พายไม่พายครับ ไม้พายกลางเรามีหลายใบนะครับ
เรือตอนนี้ก็น่าจะใช้ร่วมกันนะครับ ใช้ร่วมกันก่อน ปีหน้าอาจจะครบนะครับ
ร่องน้ำแดงอบตพลงามร่องน้ำเงิน
ปีนี้ตาม
ร้านเจ้าพ่อพลโก
ที่เบิ่งก็ เรือใช้ร่วมกันก่อน
ถ้าพร้อมแล้วนะครับก็ไปที่จุดปล่อยตัวหรือจุดเริ่มต้นได้เลยนะครับ เรือทั้งสองลำ